อ้าวสส สวัสดีก่อนสส สวัสดีก่อน
เห็น
เอามองกล้องมองกล้อง
ส่องแล้ว
มองสวัสดีดิ
ยกมือด้วยเหรอ
อ่ายกมือ <laughs> ป้าดอนสวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดี เอฟ ซี ก่อน อ่าป้าดอนรู้เรื่องอ้าวแล้วคุณทำไมไม่สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
เออ
ให้นี่ตายเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวพี่โนดมาจริงๆ
วันนี้เราอยู่กันหลายคนไม่ต้องตกใจ ว่ามีใครมั่งเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ป้าดอนพอแล้วพอแล้ว คนนี้ผมคิดว่าทุกคนรู้จักก็คือป้าดอน คนนี้ไม่ต้องแนะนำอ่ะคุณแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
เป็นลูกของพ่อแม่ที่มีชื่อเสียงในบ้านหลังนี้
เอฟ ซี
รัตนาห่อเลเป็นน้องในมโนดห่อเลที่เป็นตำรวจ
อ๋อแนะนำนะฮะ
เดี๋ยวตำรวจมาเยอะ
ส่วนคนนี้ฮะ ส่วนคนนี้ หลายคนถามว่าเขาคือใคร เขาคือ อดีตสส พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรนะฮะ แนะนำหน่อย แนะนำชื่อเดี๋ยวก่อนนะฮะผมอาจจะพูดเสียงดังเนื่องจากว่าสสเนี่ยหูไม่ค่อยดีแนะนำชื่อหน่อยครับสส
ว่าไงนะ หูตึง
แนะนำชื่อตัวเองหน่อยครับ
อ๋อผมชื่อสมวาสนาครับ เดอะสมวาสนาครับ
เป็นสสจังหวัดอะไรครับ
เป็นอดีตสสอุดร
ปีไหนครับ
ปีหนึ่งแปดกับปีหนึ่งเก้า
ตอนนั้นหัวหน้าพรรคชื่ออะไรครับ
พระเอกสมคิดศรีสังคม
คือผมบอกกันว่าแกเป็นสสเนี่ยสมัยนั้นผมยังไม่เกิดเลยฮะเพราะหมอปลาเกิดปีสองหนึ่งแต่แกชื่อสสสมวาสนาเนี่ยแกเป็นระหว่างปีหนึ่งแปดกับปีหนึ่งเก้าก็คือสองสมัยเพราะมันโดนยุบสภาแล้วไอ้ปีหนึ่งเก้าก็เลือกตั้งใหม่แกก็ได้เป็นอีกสามเดือนสส
อืม
รู้จักคุณรัตนาไหม
ไม่รู้จักเลยจริงๆใครนะเนี่ย
รัตนาหอเล
โอ้ขอประทานโทษไม่ทราบจริงๆไม่เคยเห็น
นั้นผมคืนนี้สสช่วยอภิปรายคุณรัตนาหน่อยเพราะเขาชอบด่าครับ
โอ้ บรรยายอย่างนี้ก็จะตายเร็ว พระสงฆ์บอกกับเรามาหลายเรื่องเลยคนมาตายเพื่อนพี่โนดเยอะเลยเขาบอกว่าแอบอยู่ละ
คือต้องถามผมดีกว่าอภิปรายได้ยังไง ผมไม่ทราบคนนั้นเลยจริงๆ
คือ
ถือปืนกันเต็มเลย
คืนนี้ ผมอยากให้สสเนี่ยอภิปรายตัวเขาอะ ว่าทำไมเขาต้องปากจัดปากเคาะเลาะร้าย
พูดค่อยกว่านั้นก็ได้ถ้าแดงมันไม่ยินใช่ปะ เออหูตึง
คือวันนี้ เสียงหมอปลาเนี่ยอาจจะมีขึ้นมีลง นะเพราะว่าสสกับป้าดอนเนี่ยหูไม่ค่อยดีสสเนี่ยเยอะเลยส่วนไอ้คนหูดีก็คุยไม่รู้เรื่อง ไอ้ส่วนคนหูไม่ดีอ่ะก็อยากคุยให้รู้เรื่อง
แต่ไอ้คนนี้ก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่บ้านฉันเลยค่ะ เดี๋ยวเหอะ คนมันตายพูดกันเป็นเสียงเดียวและเพื่อนพี่โนด
สสเนี่ย
จะถือปืนแอบยิง
อ่าสสครับสสครับ แล้วสสมีครอบครัวไหม
ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
สสมีครอบครัวไหมครับ
ว่าไงนะ
มีครอบครัวไหมครับ
อ๋อมีภรรยาหรือเปล่าฮะ
ครับ
มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มี
ทำไมครับ
เสียชีวิต
ลูกอะครับ
สิบห้าปีแล้วนะสิบสามปีประมาณ
แล้วลูกยังอยู่ไหมครับ
ลูกก็ตายหมดแล้วนี่
เหลือตัวคนเดียว
ใช่สิ
คือสสเนี่ย ที่แกมาหาผมเนี่ยเพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยเอาเอาเอามาฝากไว้ครับเอามาฝากผมไว้ หลายปีแล้วแกไม่มีครอบครัวแล้วเนื่องจากว่า ลูกแกเนี่ยกับภรรยาเนี่ย โดนฆาตกรรมเสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้อาการของแกเนี่ยแกก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกวัน นะก็เหมือนคุณรัตนา แบบนะฮะประดอน ประดอน ประดอน ประดอนได้ยินไหม
ได้ยิน
พูดดังๆได้ไหม ประดอนใครคนนี้ใครคนนี้
รัตนา
รัตนาเขาด่าเก่งไหมคนเนี้ย
ด่าเก่ง
เอ้ากูด่าเก่งเหรอ
ไอ้คนที่เฮี้ยนี่ตอบกันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ดิฉันเป็นคนดีเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจบ้านฉันหลายคนเลยพระสงฆ์บอกใจเย็นๆรัตนาผมติดต่อกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเหอะ จะบังเกิดกันแล้ว
คุณรู้จักสสไหม
ไม่รู้จักเลย
แต่สสว่าคุณปากเหม็นนะ
มึงก็ปากหมานะ
สสเขาว่า
มึงไม่ต้องมาบรรยายเลยนะคนแถวนี้ก็เทเต็มปืนกันหมดแล้ว
ป้าดอน ป้าดอน รำคาญปากป้ารัตนาไหม
ไม่
ป้าดอนง่วงไหมครับป้าดอน
ไม่ง่วง ไม่เคยหลับแม้แต่นาทีเดียว
เดี๋ยวชีวิตจริงเนี่ยตำรวจมา
เงียบปากผมคุยกับป้าดอน
เงียบปากนี่บ้านกูนะมึงไม่ต้องมาคุยนี่บ้านกูหรอก
สส
เดี๋ยวตำรวจมากันเยอะเลยมาส่งจัดการ
ได้ยินเขาพูดไหมเนี่ย
หืม
ได้ยินเขาพูดไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะบอกคนบ้านใต้
พูดช้าๆค่อยๆก็ได้
ให้ถือปืนโหดเลยเพื่อนพี่โนดมากันแล้ว
ส สสได้ยินรัตนาด่าไหม
มาเขาด่าแล้วไม่ได้ยิน ถ้าด่าไม่ได้ยิน
ไอ้นี่แต่งเรื่องค่ะพระจ๋า
อืม
ได้ยินยัง
เดี๋ยวเหอะคนมันตายเพื่อนเราเต็มเลยเพื่อนพี่โนเต็มเลยเขาบอกจะถือปืน
คือไม่ไม่รู้เขาพูดว่าอย่างไรได้ยินเสียง
อ๋อเขาพูดว่าคุณไม่ใช่สส คุณโกหก
อ๋อ
อ่ะบอกเขาดิ
อดีตเป็น เออแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็น อดีตเป็น
เป็นเมียเขาใช่ไหม
ฮะ
เป็นผัวคนนี้ใช่ไหม
ไอ้นี่แต่งเรื่องคือปากหมา
ไม่รู้จักคนนี้จริงๆไม่รู้จักจริงๆอืมไม่รู้จัก
เดี๋ยวชีวิตนี่กูจะบอกคนมันเหนือมันใต้เขากวักมือเรียกบอกให้บอกนะรัตนาผมจะเอาปืนยิงกันเนี่ย
ไม่รู้จักจริง
สสสสครับ
พระจัดสรร
ถ้ารัตนาเนี่ย เขาได้เป็นเมียนายกอ่ะสสว่าดีไหม
ๆหืม
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องเลยไอ้ปากส้นตีน
ถ้ารัตนาเขาได้ผัวเป็นนายก
อ๋อคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
สามีมีเหรอมีผัวเหรอ
มีครับ
ไม่มีแล้วไม่ต้องไปเชื่อเขานะไอ้ปากส้นตีนเนี่ย
คือใครเป็นก็เป็นได้
เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะบอกคนบ้านเหนือบ้านใต้หมดเลยถือปืนเนี่ย
นะครับ ไม่มีปัญหา ทุกคนดีหมด
พระสงฆ์สั่ง
อืม
หมอปลาเป็นก็ได้
อ
อืมถ้าพูดเป็น
ื ม อืม
คือการเป็นเนี่ยมันรับใช้คน
ไหนสสลองพูดวาทศิลป์ของสสให้ฟังหน่อยดิ
หืม
ลองทำท่าอภิปรายไม่ไว้วางใจรัตนาหน่อยดิ
โอ้ จะจะทำไม่ได้
ก็ลองดูลองดู
คือจะไม่รู้จะพูดว่าอย่างไง
ก็ด่าคนเนี้ยให้ด่าคนเนี้ย
คือ ก็หน้าตา
ด่าไอ้คนนี้แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวชีวิตจริงคนมารอบบ้านเลยพระสงฆ์บอก
ไม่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 ผมผมคงไม่มีข้อมูลว่าให้เขา
เพื่อนพี่โนดถือปืนกัน
ไม่มีจริง
พระจัดสรร
แล้ววันนี้สสสามารถพูดข้อมูลอะไรได้บ้างไหม
ๆกับคนนี้ใช่ไหม
กับใครก็ได้
ก็ ก็ มันต้องกำหนดตัวมานะ
เอา เอา นายกเลย
นายกกับผมเป็นอยู่อ่ะ
อ๋อสสเป็นนายกอยู่
เออเดี๋ยวนี้นะ
เอาแล้ว พระเจ้าจอด แล้ว
ค่อยๆก็ได้
แล้ว สามารถอภิปรายใครได้บ้างไหมวันนี้
คือการอภิปรายเนี่ยมันต้องพูด ให้เขาทราบว่า เขามีความผิด เขามีข้อบกพร่อง อย่างไร แล้วจะต้องแก้ไขซะให้มันถูกต้องนี่ลักษณะการอภิปราย
อืมรัตนาสสว่าคุณเป็นเมียเขาจริงไหม
ไม่จริงหรอกกูเรียบร้อยในบ้านกู
เนี่ย
ตอนนี้มีคนมาแอบฟังอยู่แล้วพระสงฆ์สั่ง
ตอนนี้เขากำลังด่าสสอยู่ผู้หญิงคนนี้
คงไม่ใช่เขาไม่ใช่ดา ไม่ใช่ดาเออ
คุณด่าเขาทำไม
มึงไม่ต้องมาดำเนินเรื่องเลยไอ้ปากหมา เดี๋ยวคนเนี่ยแถวนี้เขาบอกว่าคอยคอยฟังอยู่นะถือปืนกันด้วยเพื่อนพี่โนด
ปะดอน ปะดอน เข้าใจยัง
ยัง
ยัง แล้วเมื่อไรป้าดอนจะเข้าใจ
ไม่รู้
ป้าดอน ป้าดอน
ไม่รู้
ประดอน
ไอ้ควาย เดี๋ยวคนแถวนี้มาแอบยิงแล้วพระสงฆ์สั่งแล้ว
ไม่
คนมาตายกับเพื่อนพี่โนดเยอะเลยรู้เวลา
วันนี้ วันนี้กูไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรวะ
พระสงฆ์สั่งให้มาแล้ว เดี๋ยวแอบยิงกันเป็นแถวเลย
วันนี้ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร มีทั้งสสมีทั้งประดอนเนี่ยอ่ะคุณพูดคนเดียวก่อน
กูไม่พูด
อ่ะคุณวิเคราะห์สสอยู่ไหนเนี่ย
นี่อย่าไปฟังมันนะไอ้เฮียคนนี้ไม่ใช่คนบ้านฉันค่ะ
เขาพูดอะไรรู้เรื่องไหม
หืม
เขาพูดอะไรสสรู้เรื่องไหม
ผมฟังเขาผมไม่ค่อยเข้าใจเขาพูดเร็ว
คุณอย่าพูดเร็วคุณพูดช้าๆ